ครับ วันนี้ผมจะมารีวิว CBR หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ แล้วคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบสี่ นะครับ ในประเทศไทย เครื่องยนต์ หนึ่งร้อยสี่สิบเก้าจุดห้า ซีซี หนึ่งสูบ สองแคมนะครับ Double Overhead Camshaft ตัวรถไม่มีอะไรมากครับ ก็เป็นรถโฉมเก่าครับ ห้าปีแล้ว แต่ก็ยังไม่เปลี่ยนโฉมสักที ในประเทศไทย นะครับ รถคันนี้ก็เปลี่ยนยางมา เพิ่มไซส์มาหนึ่งไซส์นะครับ ทั้งหน้าทั้งหลัง ก็ไม่มีอะไรมากครับ ก็ให้ดูรถเฉยๆครับผม <laughs> กระจกนินจานะครับ นินจาสองห้าศูนย์ ตัวคาบู ท่อนะครับ ทรงอะไรไม่รู้ ปลอกแฮนด์โดมิโนแท้นะครับ เหนียวครับ ท้ายสั้นครับผม ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ เห็นเขารีวิวกันเยอะแล้ว ก็ทำขำๆ ให้ดูรถตัวเองเฉยๆครับผม จากล้อสีดำก็ไปพ่นล้อทองนะครับ สติ๊กเกอร์เยอะหน่อยนะครับ แต่ส่วนใหญ่ใส่ครับว่า เป็นแผลให้มันครับ นี่ครับ มีรอยลึกเลยครับตรงนี้ นะครับ เราจะให้ฟังเสียงท่อนะครับ ยางนะครับ Pirelli Angel City นะครับ ยางไซส์สำหรับคาร์ทไม่เกิน สี่ร้อย ซีซี นะครับ ครับเดี๋ยวข้างบ้านด่าครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแล้วครับ งั้นก็จะบอกข้อดีข้อเสียของรถคันนี้นะครับ ข้อดีนะครับ ขี่ง่ายครับผม ขี่ง่าย balance ง่าย ไม่เมื่อย เป็น sport touring นะครับ <laughs> ก็ ไม่รู้จะอธิบายนะครับ แล้วก็ ความแรงนะครับใน ขนาด หนึ่งร้อยห้าสิบ ซีซี ถือว่าอัตราเร่งดีพอสมควรครับผม ถ้าเทียบกับอีกยี่ห้อหนึ่งนะครับ แต่ใส่ยางไซส์ใหญ่ก็ หนักๆนิดนึงครับผม แหม มาที่บ้านนะครับ ใส่ยางไซส์ใหญ่ก็หนักกว่านิดนึง top speed นะครับ ก็ ผมลดสเตอร์หน้ามา แต่ว่าไม่วัดจากล้อหน้า ก็ไม่ได้เพี้ยนอะไร นอกจากเปลี่ยนยาง เปลี่ยนยางเพี้ยนนิดหน่อยครับ อ่อน อ่อนประมาณ สองถึงสาม ครับผม เดิมๆรถที่ผมสเตอร์เดิม ยางเดิมที่ผมอัดได้นะครับ ก็ได้หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ตามไมล์ จี พี เอส ได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ครับผม คราวนี้ผมลดสเตอร์ หน้าลง จาก สิบห้า เหลือ สิบสี่ กินรอบขึ้น ถ้าดูด ดูดท้ายกระบะก็จนกล่องตัดก็ได้ หนึ่งร้อยหกสิบ เป๊ะๆเลย กล่องตัด เกียร์หก นะครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรนะครับ รีวิวเล่นๆครับผม <laughs> ไฟเบรกกระพริบ ใส่รีเลย์เอง ครับ ก็ไม่รู้จะรีวิวอะไรแหละ ถ้าพูดถึง ถ้าพูดถึง เอ่อ รถอีกรุ่นหนึ่ง ผมว่า แพ้เรื่องช่วงล่างครับ ข้อเสียนะครับ ตัวนี้แพ้เรื่องช่วงล่าง ช่วงล่างนี้ ถ้าดีอย่างหนึ่งก็คือ นุ่มสบาย แต่ข้อเสียก็คือย้วยครับผม โชคย้วยครับ โค้งโค้งได้ครับ แต่ว่า มีบานแน่ครับ โชคย้วย ต้องเซ็ต น้ำมันโชคหน้าใหม่ เปลี่ยนไส้ในใหม่ โชคหน้าหลังก็ต้องเปลี่ยนใหม่ ของโอลินก็ เกือบหมื่นครับ ไม่มีตังค์ ถึงจะพอ ลงสนามได้ดี ส่วน อาร์ สิบห้า นะครับ ก็ อย่างว่าแหละครับ ทรงสปอร์ตมาเลย ถือว่าสุดยอดครับ แต่ข้อเสียก็คือกำลังรถครับผม นอกจากไปทำชุดคิด หนึ่งร้อยแปดสิบ ซีซี แรงพอตัวครับ ถ้าพูดถึงการ modify เครื่องยนต์ ของ อาร์ สิบห้า แต่ของ CBR เองก็ ทำเยอะครับ เสื้อสูบนี่ของ CBR นี่ ทำเกือบที่ สี่ร้อย ซีซี แต่ว่า งบประมาณบานมากครับ หัวโตครับผม เครื่องยนต์ครับเป็นแคมสองตัวนะครับ Double Overhead Camshaft นะครับ ต่างกับ อาร์ สิบห้า ที่เป็น Single Overhead Camshaft แคมเดียว ลูก หกสิบสาม มิลลิเมตร อาร์ สิบห้า ก็ ห้าสิบเจ็ด มิลลิเมตรครับผม อาร์ สิบห้า เป็นชักยาว ส่วน CBR เป็นชักสั้นนะครับ ก็เลยทำให้ ซี ซี ใกล้กันหน่อย ใกล้เคียงกัน แต่ลูกขนาดลูกสูบไม่ต่างกันเยอะพอสมควรนะครับ คนระยะชัก CBR ก็ ในรอบที่ยาวกว่า ถ้าเดิมๆ mod กับอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ก็เกียร์สามก็ CBR ก็สามารถแซงได้แล้ว แต่ไม่ขอพูดอะไรมาก เดี๋ยวมีดราม่าครับผม <laughs> อันนี้จากประสบการณ์ที่เคยลองกับรถพี่จริงๆ แล้วก็เคยขับ มาทั้งสองรุ่นครับ ก็การรีวิวทีนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรครับ คิดเล่นๆ ถ่ายคลิปเล่นๆ ว่างครับผมปิดเทอมก็เพิ่งเปลี่ยนยางมาไม่นานด้วย Pirelli Angel City ยางรีดน้ำ เปลี่ยนตอนจะหมดหน้าฝน เพื่ออะไรก็ไม่รู้ การรีวิวก็จบเพียงแค่นี้นะครับ รถผมก็อย่างที่เห็นครับ แต่ง basic basic สติกเกอร์เยอะเพราะว่าแผลเยอะครับ ครับผมขอบคุณมากครับ